บางทางทนส้นซักอย่าได้หับเพพังบนละลายไอบานคุณอาจารย์ไทยและบ้านด่าตุ้มตอม ตุ้มตอมมาแม่นถนอมตอมโลกลามาฟอนแอละคอนผมละสิมาลำฟอนลำฟอนอย่าสถาที่เขาอย่าได้เบาบางผมขาดเกินเสียเต็มไปมาแนมนำข้าพญาเขาเว้าพองมาซอยปองลูกลาพญาตื่นคืนคมผมละสิอัญชุลีกลม ชุลีกลมละไหวทาพุทโธก่อนคุณไม่ได้มันดอนไหนเรือนมาอย่ารอสาให้มาถนอมเลี้ยงเคียงไก่ปะใจอย่างอย่าได้บังลูกน้อยคอยบานผ่านวังคุณพระพุทธกสินบใส่หัวคุณพระธรรมกสินบใส่เก้าพระสงฆ์เจ้าให้ไหลมาอยู่ใส่ให้ไหลมาย่อยย่อยมาพร้อมพร้อมกัน มาพร้อมให้มาพร้อมพร้อมกันเฮ้ย แม่นว่าน้อนางฟังเด้อเจ้าบุญเฮามาต่อโมนิมาพบพ่อคนเจ้าผู้ดีตั้งแต่ปางก่อนกี้เคยสร้างบุญมาวัฒนาสมภารจังได้มาพันพอปีพ่อสอเคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายหลายวันผลผ่านผลผ่านมาสังหารเมื่อนี่กับบุญออต่อกันคนต่างบ้านเหินทางแดนดินใจตะบินสมควรมวลมาถึงบ้านมาจากด้านนำกันให้มันมวนใส่แต่ก่อนล้วนล้วนลวงล้วนลวงมวนใส่แขนดินแดนไก่บ้านเหินห่าง ดินแดนไก่บ้านเหินห่างไม่รู้หนทางนั้นจะเป็นเช่นไร เชิญเถิดเจ้าชมใจไหลฟ้อนลำด้วยใจอบอุ่นอาลีแสงสีสาดกองสว่างแสงสีสาดกองสว่างพบหนทางสร้างรักสัมพันธ์บนเวทีมีแต่เธอกับฉันเรามารักกันฮักมาตลอดกาลคนทางบ้านสำราญน้องพี่มาผู้ดีคักแต่แลแล้วอยากเห็นหัวใจเต้นตำตึกอารมณ์มาที่ส่งกันดีแท้นว่าเท่านี้คุณความดีสั่งไว้ สั่งไปมาส่งนำแน่นอนจะคือต่อกลางบ้านตัดแล้วบ่เอา บ่เอาบ่ตัดแล้วบ่เอาสีหน้ารวนคนอ้วนหีใหญ่นักเลงยาม เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่เงาอย่างบาดตอน มันใบอ่อนเงาคุยมันยาว